สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองค่ะ วันนี้อยู่วัดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเนาะ ช่วยกันสมทบทุนมาให้เด็กๆที่วัดนะคะ ได้อิ่มท้องกัน แล้วก็มีพี่ใจดีนะคะ ส่งเป็นอาหารน้องแมวมาให้หนึ่งกระสอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้พี่ซื้อมานะคะ อันไหนเวลาแม่เห็นโปรถูกๆแม่ก็จะรีบกดมาเลยนะคะ เพื่อจะไว้ให้เด็กๆได้กินกันนะคะ จะได้ไม่จำเจนะคะ ได้เปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ ของน้องนับดาว ใช่ไหมคะลูก นับดาวขา ขอบคุณพี่ๆก่อนนะคะ อ่า ตัวนี้คือซื้อมาให้เฉพาะน้องนับดาว แล้วก็แมวที่ป่วยนะคะ เพื่อจะได้กินกันเนาะ ตัวนี้เพราะว่า น้องไม่กินอะไรเนาะ และแมวป่วยก็ต้องกินอาหารเปียกทุกเช้าเย็นนะคะ พี่ก็เลยต้องซื้อมา มาไว้ให้เขานะคะ สำรวจใหญ่เลยค่ะ และมีคนมาช่วยสำรวจด้วยนะคะ ถ้าใครจะจำได้นะคะ น้องนับดาวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เสร็จวันนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็กินอิ่มกินข้าวกันแล้ว แม่ก็ต้องมีภารกิจนะคะ เอาแมวไปหาหมอก่อนนะคะ วันก่อนก็ วันนี้หมอนัดไปหาหมอ ซ้ำนะคะ เพราะต้องนัดดูอาการทุกวันเว้นวันนะคะ ก็คลิปนี้พี่ก็ ฝากเด็กวัดไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้ผมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ